เมื่อเช้าผมได้โพสต์เฟซบุ๊ก แนะนำไปยังคุณพิชิตชื่นบาน ให้รีบตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม เพื่อไม่ให้ปัญหามันลุกลามไปถึงคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ผมยก คำพูดของเซียนหมากรุกว่า ยอมเสียม้าเพื่อรักษาขุนไว้ หลังจากนั้น คุณพิชิตก็ประกาศ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาล ยืนยันว่าไม่ลาออก จะตั้งตัวเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณเศรษฐา กล่าวหามีวงจรอุบาทคิดล้ม รัฐบาลเศรษฐา ซึ่งคุณพิชิตขึงขังมากที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไป แต่ว่าพอตกบ่าย ก็มีกระแสข่าว ลือสะพัดว่าคุณพิชิต ได้เตรียมการที่จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี จนถึงบ่ายแก่ๆก็มีข่าวยืนยันว่า คุณพิชิตได้ตัดสินใจลาออกจาก การเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้ปัญหาลุกลามไปถึงตัวคุณเศรษฐา ซึ่งผมก็แปลกใจมากครับ แปลกใจกับท่าทีของคุณพิชิต ว่าเอ๊ะทำไมกลับไปกลับมาในว่วงวันเวลาที่ ไม่นานนัก มีทั้งคนสนับสนุนให้อยู่ต่อเช่นคุณสุทินคลังแสง บอกอย่าลาออกให้พิสูจน์ตัวเอง คุณราเมศรัตนชเวง ก็บอกว่า อย่าลาออกอยู่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ของคดีถุงขนมสองล้าน แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำไปตั้งแต่เช้าผมคิดว่าถ้า คุณพิชิตลาออกตั้งแต่เช้าปัญหาก็จบ แต่ทำยึกยักถอยเข้าถอยออก เลยทำให้คนวิเคราะห์ไปและก็เข้าใจไปต่างๆนานาว่า คุณพิชิตได้รับแรงกดดัน จากใครบางคนหรือมีใครบางคนส่งซิก ให้คุณพิชิตลาออก ซึ่งผมเข้าใจได้นะครับ เพราะการที่คุณพิชิตมาเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นเพราะตัวคุณพิชิตเอง และก็ไม่ได้เป็นโดยตัวคุณเศรษฐาเอง ผมทายใจคุณเศรษฐาเลยว่าถ้าให้คุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี โดยส่วนตัวคุณพิชิตโดยส่วนตัวคุณเศรษฐาก็ไม่ตั้งคุณพิชิตหรอกครับ แต่ว่ามีผู้ที่ใหญ่กว่าคุณเศรษฐาอยู่เบื้องหลัง การจัดการทั้งหมดต้องการที่จะ ตอบแทนบุญคุณ หรือปูนบำเหน็จให้กับคุณพิชิต ก็เลย ตั้งคุณพิชิตในในรอบสอง สุดท้ายก็ปัญหาก็ตามมาแหละครับ สุดท้ายปัญหาก็ตามมาถ้าหากว่าคุณพิชิตไม่ลาออกในวันนี้ วันที่ยี่สิบสาม ศาลรับคำร้อง เรื่องนี้พิจารณาแน่นอนที่สุดนะครับประเพณีปฏิบัติหรือเคยปฏิบัติกันมาก็คือว่าทั้งคุณพิชิตและคุณเศรษฐาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่าเมื่อคุณพิชิตลาออก คำร้องก็ตกไปเพราะ จะวินิจฉัยเหตุคุณเศรษฐาต่อไปไม่ได้เพราะตัวปัญหาก็คือคุณพิชิตได้ลาออกไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเศรษฐาจะรอดพ้นจากการวินิจฉัยเรื่องการให้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนไปยื่นที่ปปช.ให้สอบ เรื่อง การฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแต่งตั้งคุณพิชิตเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งการกระทำสำเร็จแล้ว แต่ว่าเอาละมันอาจจะ ยื้อเวลายืดเวลาให้กับคุณเศรษฐาไประยะหนึ่ง นะครับก่อนที่จะ มีข้อ สุดท้ายมีข้อสรุปสุดท้าย ว่าคุณเศรษฐาจะมีการฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ นะครับ เพราะผม ออกมาแสดงความเห็น แล้วก็ยืนยันความเห็นของผมตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าผมเห็นด้วยให้คุณพิชิตเนี่ยลาออก และวันนี้เมื่อคุณพิชิตได้ลาออก อาจจะไม่ใช่เพราะคำแนะนำของผมแหละครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าคำแนะนำของผมอย่างน้อยก็ให้สังคมได้เห็น ว่าผมได้แสดงจุดยืนหรือเจตนาทางการเมืองต่อเรื่องนี้อย่างไรครับ